เจอแล้วจ้า เครื่องทำแซนด์วิชที่ถูกใจ วันนี้มาแกะพัสดุกันจ้า เมื่อโออยากได้เครื่องทำแซนด์วิช ก็ได้ลองสั่งเครื่องนี้มานะคะ ร้านแพ็คสินค้ามาให้ดีมากเลยค่ะ ไม่มีบุกตรงไหนเลย รุ่นนี้เขามีให้เลือกสองสีนะคะ มีสีขาวและสีดำ โอชอบสีขาวก็เลยเอาสีขาวมาค่ะ สวยถูกใจมากเลยค่ะ อ่านรีวิวเขาว่าเครื่องนี้ดี ร้อนเร็ว ร้อนไว ร้อนมาก รับประกันหนึ่งปี ทำแซนด์วิชได้สี่ชิ้น เครื่องกระทัดรัด พกพาง่าย สะดวก วัสดุคุณภาพดี ทำความสะอาดง่าย ไม่ติดเช็ดล้างได้ ควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติกระจายความร้อนสม่ำเสมอ ทั่วแผ่น มีที่ล็อกทำให้ขนมปังประกบกันแน่นขึ้น เพียง สามถึงหก นาที แล้วแต่นะคะว่าจะชอบกรอบมากหรือกรอบน้อย ครั้งแรกของโอก็กรอบมากไปค่ะทุกคน เครื่องร้อนเร็วมากสมคำล่ำลือจริงๆเลยค่ะทุกคน ใช้ดีจริงๆค่ะ เดี๋ยวทำครั้งหน้าน่ากินกว่านี้แน่นอนจ้า สนใจสินค้ากดที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยจ้า โอ้ได้เครื่องนี้มา สองร้อยสี่สิบหก บาทคุ้มมาก รีบสั่งนะ มีโปรจ้า บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง